สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดู Bitcoin นะครับในรอบเย็นกันนะครับคือตอนนี้นะครับผมคิดว่า Bitcoin นะครับมีสัญญาณอันหนึ่งที่ค่อนข้างอันตรายนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆที่เป็น Bitcoin holder เนี่ยที่ถือ Bitcoin ไว้นะครับแล้วดูคลิปนี้นะครับอาจจะรู้สึกกลัวนิดนึงนะครับแต่ว่าผมอยากให้ดูให้จบนะครับแล้วลองวิเคราะห์ดูเองก็ได้ว่าเราจะเลือกเชื่อทางไหนนะครับอย่างแรกนะครับคือข้อไม่ดีนะครับเพื่อนๆเห็น2เส้นนี้ไหมครับเส้นสีฟ้ากับเส้นสีม่วงนะครับถ้าเรามาดูกันนะครับเราจะเห็นเลยนะครับอันนี้นะครับเป็นของปี 2015 นะครับถ้าเรามาดูกันนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าเวลาเส้นสีฟ้านะครับมีการมาแตะข้างบนเนี่ยนะครับเส้นสีม่วงมีการมาแตะเส้นข้างล่างนะครับมันบ่งบอกถึงการเป็นจุด bottom นะครับทีนี้ผมพามาดูปี 2018 เส้นสีฟ้านะครับมาแตะข้างบนเส้นสีม่วงมาแตะข้างล่างเห็นไหมครับมันบ่งบอกถึงการเป็นจุด bottom แต่ทีเนี้ยพอผมมาดูราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับมันน่ากลัวยังไงนะครับมันน่ากลัวตรงที่ว่าเส้นสีฟ้านะครับยังไม่แม้แต่จะขึ้นมาแตะข้างบนเลยนะครับแล้วการที่เส้นสีฟ้านะครับจะขึ้นมาแตะข้างบนได้เนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรถ้าเส้นสีฟ้าจะวิ่งขึ้นมาแตะข้างบนราคาบิตคอยน์จะต้องโดนเทลงมานะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมกลัวจริงๆนะครับ แล้วถ้าผมมาเปิด RSI ประกอบไปด้วยนะครับปี 2014 นะครับเส้นสีฟ้าแตะข้างบนเส้นสีม่วงแตะข้างล่างถูกไหม RSI ทะลุเส้นปะลงมา มันบ่งบอกว่าตรงเนี้ยเป็นจุดต่ำสุดนะครับปี 2018 ก็เช่นกันนะครับ RSI ทะลุลงมาแตะบนแตะล่างเห็นไหมครับแต่ทีเนี้ยของเรานะครับยังไม่มีเกิดขึ้นเลยนะครับค่อนข้างกลัวนะครับถ้ามันไม่อยู่เนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนครับมันจะไปอยู่ 13,500 แล้วจะทำให้ condition ทั้งหมดเนี่ย ถึงค่อยครบ นะครับก็อันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่ว่านะครับอีกมุมหนึ่งนะครับมีทฤษฎีอะไรบ้างที่จะมาหักล้างไอ้พวกนี้ได้นะครับของปี 2014 เนี่ยแตะบนแตะล่าง RSI ต่ำกว่าเส้นปะดีดขึ้นไปถูกไหมครับแต่ของปี 2018 เนี่ยไม่เหมือนกันถ้าเรามาดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าอะไรครับเราจะเห็นว่าแตะบนนะครับแตะล่าง RSI ทะลุเส้นปะมันอยู่ในช่วงบริเวณราคาตรงนี้นี่นะทำไมมันถึงไม่ดีดขึ้นไปความจริงเนี่ยมันควรจะจบแค่ตรงไหนครับมันควรจะจบแค่ตรงนี้แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันกลับดีดขึ้นไป แล้วโดนเทลงมาต่อแล้วมันก็ไม่ทำไอ้ pattern แบบเนี้ยอีกแล้วแล้วอยู่ดีๆมันขึ้นไปเลยนะครับอันเนี้ยนะครับคือสิ่งที่จะมาหักล้างเพราะอะไรครับเพราะมันค่อนข้างจะเหมือนกับปีนี้ยังไงนะครับมันเหมือนตรงที่ว่ามีช่วงบริเวณหนึ่งนะครับที่เราทำครบเงื่อนไขก็คืออะไรครับแตะบนแตะล่าง RSI ทะลุเส้นปะคือช่วงราคาตรงนี้เห็นไหมครับแล้วราคาก็ดีดขึ้นไปแล้วก็โดนเทลงมาซึ่งมันเหมือนกันเลยนะครับกับปี 2018 เราแตะบนแตะล่างแล้วดีดขึ้นไปแล้วโดนเทลงมาเราแตะบนแตะล่างดีดขึ้นไปแล้วโดนเทลงมา คือครบเงื่อนไขแล้ว ตรงเนี้ยต่ำสุดแล้วนะครับ แล้วหลังจากเนี้ยจะเริ่มค่อยๆขึ้นไปนะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลาอยู่ดีนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ แต่อย่างสุดท้ายนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเผื่อใจไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไอเนี้ยผมไม่นับไอเนี้ยนะครับ แปลว่าเราต้องรอให้บิตคอยน์มาทำอีกรอบหนึ่งนะ คือสีฟ้าแตะข้างบน สีม่วงแตะข้างล่าง RSI ทะลุโลกลงมา ราคาบิตคอยน์ร่วงลงมา 13,000นะครับ ไอเนี้ยมันถึงจะครบ condition อีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยจะบอกว่าตรงเนี้ยคือจุดต่ำสุด ลองชั่งใจดูครับว่าจะเชื่อแบบไหนเนาะ แต่สำหรับผมตอนนี้นะครับผมก็ยังคงถืออยู่นะครับ แล้วก็ถือต่างๆไว้ใน BitGet อยู่นะครับ แล้วเวลาซื้อเวลาขายเนี่ยมันก็ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ ใครสนใจก็สมัครใต้ลิงก์นี้ได้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับโบรกเกอร์ BitGet นะครับโบรกเกอร์ BitGet นะครับได้ติดต่อมาขอเป็น partner นะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าโบรกเกอร์ที่ตัวเองเล่นอยู่เนี่ยค่าธรรมเนียมแพงซื้อแต่ละไม้ก็แพงนะครับสำหรับ BitGet นะครับค่า spot นะครับเวลาเพื่อนๆซื้อเนี่ยไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยนะครับส่วน future นะครับก็ได้ส่วนลดอีกนะครับ แล้วยังมีโปรโมชั่นใหม่ขึ้นมาให้ด้วยนะครับ คือใครก็ตามนะครับที่มีการฝากเข้าไปนะครับในโบรกเกอร์ BitGet นะครับ50 USDT รับไปเลยนะครับอีก 50 USDT ฟรีเลยนะ คือได้อีกเท่าหนึ่งเลยนะครับ แล้วใครนะครับที่มีการเทรด future นะครับขั้นต่ำนะครับ20,000 USDT นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเทรด20,000 USDT เลยนะ คือเขารวมจำนวนคูณไปด้วยเนาะ คุณจะได้เพิ่มอีกทันทีนะครับ 100 USDT นะครับสำหรับคนที่มีการเทรดสูงสุด 10 อันดับแรกนะครับ ก็สิทธิพิเศษเหล่านี้นะครับสำหรับคนที่สมัครใต้ลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
And you soon it won't be long.
Keep on, keep running. Running and running.
Yeah.